เอาลุงครับ สั่งกับข้าวหนะครับเอาอะไรดีล่ะไอ้หลาน เอาผัดกะเพราครับโอเคหลาน ลุงครับลุงครับมีอะไรเหรอหลาน พอดีว่าผมมาตามหาเพื่อนครับ ลักษณะของเพื่อนหลานเป็นไงล่ะบอกลุงสิ เป็นแบบหัวหยิกหยิกสีชมพูมีสัตว์เลี้ยงไอ้เจ้าตัว มีหามีเป็นตัวสีเขียว สัตว์เลี้ยงมาใส่หมวกสีเขียว ใส่ชุดสีฟ้าไม่ต้องหาไอ้ลุงผมเจอแล้ว มึงอะไรของมึงเนี่ย
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวไหมมะพร้าวมะพร้าว
Smoke weed every day. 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 Hope you're ready for the next episode.
อ้าวกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายฮะเป็นกฎเกณฑ์ที่25นะครับอยู่ผมครับ KimKungHD ฮะแล้วอยู่กับใครครับ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมโอโจฮะ คุณ HunterBew TV ฮะ ผมขอถามเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
มึงจะบังฉากกูอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
แย่งซีนเนี่ยแย่งซีน
กูอยู่ที่เดียวของกูกูอยู่นี่แหละ
แย่งซีนแย่ง
กูมาตรงนี้มันก็ตามมาอีก
แย่งซีน
ลุงครับลุงซื้อข้าวหน่อยครับเอาอะไรล่ะหลาน
แย่งซีน
โอ้ยกูซื้อกับข้าวมึงยังมาตามกูอีก
แย่งซีน
เอาไอ้หลาน
กูโดนเผาแล้ว
เอาอะไรดี คุณเบียร์ครับคุณเอาอะไรครับ
มิกาปิ้ง
มีกาปิ้งมาแล้ว
เตา อ๋อกิ้ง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 
มีกาสดใหม่ร้อน
มิกาปิ้ง มิกาปิ้ง
วันนี้จะมาทำอะไรครับคุณเบียร์
มาทำไมไม่รู้ครับ
ไอ้เหี้ย เนื่องจากช่วงนี้ก็หน้าร้อนฮะไม่รู้จะผ่านหน้าฝนยังผ่านหน้าร้อนยังวะ
ผ่านไปนั่ง
ผ่านแล้วเหรอ
โอ้ย
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
เคยดูได้ดู พยากรณ์อากาศบ้างไหมเนี่ยฮะ
แบบ เอาวันนี้เราจะล่องเรือไปหาพิษ ลูกเรือข้าเจ้าจะไปด้วยกันหรือไม่ ลูกเรือกูหายไปไหนหมดวะ มันว่ากูเห็นอยู่คนนึง
ม่วงไง
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างๆอ่ะ
มึงทำอะไรเนี่ย
นอนเนี่ย
โอ้โหมึงอู้งานเหรอดูลดค่าจ้างจะไปทำงานไหม
ไม่
เรื่องของมึง
กูขี้เกียจ
นะครับจากเมื่อกี้นี่อัดอะไรพี่เล่นไปหน่อย แล้วเราก็จะไปลง7/5นะฮะด้านผ่านห้องสปาเราก็ไปลงแล้วเราก็จะไปลง7/6นั่นก็คือหาแซมปู
กดออกได้ไหมกดคลิกออกเลยได้ไหม
เกรงใจ
อาคิมเอาไปแดกเอาไปกินหนม
ไป อะไรเลย
เอาไปกินหนมน้อง
โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณครับพี่โทษทีเปล่าเต็ม
เอาแซ่บจะฝากของหน่อย
เดี๋ยวเพิ่ง <laughs> ก็ของมันเต็มตัวเลยไม่ใช่กูฝากเลย
จะเล่นฝากมุกของให้หน่อย
อ๋อ โอเค โทษทีเบียร์กูมีคนเอ็มพีแล้วไป เอาละครับมันเรื่องไปต้องเจ็ดห้านะฮะ
ไอเอามามั่งเอามามั่งเอาไม้มั่งเอาขวดไอพีมามั่ง
เอามาละ มาเราจะไปลงเจ็ดห้านะฮะ แต่คอยดูนะฮะเราจะไหวกันหรือไม่โปรดติดตาม
ไม่ไหว
ครึ่งตอนถัดไปฮี
ไม่ไหว
แป๊บ
เอามา9 ขวด
แป๊บหนึ่งกูฝากของไว้หน่อย กูฝากอันนี้หน่อย รับก่อนรับก่อนเนื่องจากกูจะแยกของให้มึงไม่ได้บิ้วมา โอเคมา
โอ้ขอบคุณมากคิมกดเปลี่ยนแล้ว
มา
มาเอาไป
โอ้ไปหลอกคุณค่าหรอก
เราเอานี้มาเจ้านั้นไปโอเคยื่นหมูยื่นเล็บ
กดไม่ได้บิ้วของเต็ม
ไอ้สัตว์
เอาของมึงเอาไป ไปอ่ะ มึงเก็บชิ้นของมึงไปได้ไหมม็อกบักมึงอะ
อ๋อก็คือ ค่อยๆแยกแลกกันใช่ไหม
อ่ะบิวโทษทีไปจัดพานเถอะ
อ่ะเอาไปดิ อันนี้เองอ่ะ
เออ เดอไป เราจะไปลง
75
แซมป้า ช่วยกูเปิดประตูไหวไม่ใช่ไหมบิว อ้าว
เดี๋ยว
เยี่ยกูลืม ไม่มีเจตนา
แต่งั้นไปเล่นกับผู้เฒ่าเต่ากัน
ไป ระหว่างรอเวลาก่อนกลับกิว คัดไปสู้กับผู้เต่า
ท่านผู้เฒ่าเต่า เขาขี่แล้ว
เด้อ กูขี่แล้วมึงใครอะคี
แดดเขาขี่
อ่ะ จู่ๆสองเต่าปรมาจารย์ตำนานปราบกดตัว กด เอาแล้วนะครับเราจะคัดไปที่ฉากคัดซีนของการสู้กับผู้เฒ่าเต่านะฮะไปละ เอาแล้วครับแล้วนี้เราก็มาอยู่ในฉากของ เต่านะฮะน้องเต่าเต่าสองตัวกิลโบใครวะไอ้นี่ใครวะ อะไรวะกุยอะไร
กิโบกับไส้อั่ว
โอ้พ่อผมคนละไส้อั่วนะมันลูกอะไรวะลืมไปแล้วเฮีย กุยโบกุยโบใครวะกุย
มาพร้อมจะกลับเรียบร้อย
กิลโบกุย กับกิลลีมึงจะพึ่งโอเคกดเลย
จูลี่แม่เหรอจูลี่จูบิจูโบ
จูลี่กูเราเต่านี่ใช่จุดว่าไปยังวิหารใต้น้ำเปล่าเฮียไอ้เบียว เบียว
กูโบกับ
ไอ้เบียว
กุลีกุลีกุลีอะไร
เบียวเบียวไอ้เบียว
อะ
นั่นคิ้วหรือปิง
น่าจะกุยกับกุยโบวะเออน่าจะชื่อแหละ
ใช่เหรอ กุยลีมั้ง
ไม่รู้อะ
กุยลีเปล่า
กุยโบกุยลีหรือไม่กุยลี
เดี๋ยวเอาตัวไหนกูให้มึงตัวซ้ายกูเอาตัวขวา
เดี๋ยวเสือตัวซ้ายนี่ตัวซ้าย
เดี๋ยวมึงขอตัวเฮีย
แหวง
ตีโคตรง่าย
แหวง
จบ
อย่ามาแย่ง
นี่พุทธเต่าหรืออะไร
เมื่อก่อนนี่แม่งโคตรยากเลยไอ้ดาบเนี่ย
พอหลังๆโอ้โห ไม่ดรอปกับน้องเต่าไปกับเกียวเบี้ยวกับเกียว
สโตนฮัมเมอร์
อะไรอะไรนะอะไรนะ ไหวแน่นะไหวแน่นึ
ไม่ไหว
ท้ายก็ไป
What fuck
อะ7 ทับเจ้า7/5หรือ7/6บิว
7/3
โอ้ มาขี่แล้วบิวขี่แล้ว7/5ขี่แล้ว
7/3 ทำไมต้องอย่างนี้วะฮะ
<laughs> ถึงไม่ไหวกูจะลง
Something
<laughs>
ทำให้เต็มที่นะฉันจะเอาใจช่วย
ถ้าไม่ไหวคือเอาจริงๆอะมึงวิ่งเลย <laughs> เอาไงก็ได้ขอให้กูไปถึง7/6ให้ได้
โอเค
ยินดีต้อนรับสู่ห้องรับของ
<laughs> ยินดีต้อนรับสู่
โอ้
ห้องแลบของอะไรไม่รู้
ไอ้ข้ามีธุระและก็สิ่งมีเลื่อนเหนืออย่างพวกเจ้าสิ่งที่ข้าเชื่อใจได้มีดังแน่
แต่ข้าไม่มีธุระอะไรกับสิ่งเชียว
ชากองสาด โอ้ยกูพูดให้ทัน
สิ่งที่ข้าเชื่อใจมีเพียงแค่เครื่องจักรเท่านั้น
กูว่าไม่เข้าใจนะมันจะเชื่อใจเครื่องจักรได้ไงวะในเมื่อตัวมันก็มีเลือดเนื้ออยู่
ใช่
มันเชื่อใจตัวเองไม่ได้ด้วยอย่างนั้น เดี๋ยวกระดิน่ามึงอ่ะ
นะ
มึงใจเย็นดิกระดิน่าก็ไม่อัญเชิญ
ขี้เกียจ
อันหนึ่งใส่ดาวแดงก่อนดอ
เรียกงั้นเอาค้อนมาเลย
เอาอย่าเพิ่งเดี๋ยวมัดตอนมัดเอามาตอนจากการพวกนี้เสร็จก่อน
ได้เลย
เฮ้ย
คิมสู้สู้คิมสู้สู้คิมสู้สู้ช่วยแล้วแหละ
มึงก็ช่วยกูหน่อยดิ
โอ้ย
อ้ากูโดน กูโดนอยู่คนเดียวเลยยำ
Someone so
อินทรีทยานฟ้า ขึ้นหอคอย
Spider Monkey
นายู
อยู่พอ
อ๋อ โดนตี ฮีแต่หลังจากตรงนี้ไปนี่คือแบบจะผิวเลยค่ะโคตรง่ายค่ะต่อไปง่ายมากค่ะ บิวไป
แม่ยื้อ
มึงช่วยมึงเดี๋ยวช่วยกูเปิดประตูหน่อยก็ดีนะ
เรียกแล้วนะ
หมัดเลยก็ได้ ดูของก่อน
เอาเรียกผิดไปเรียกลาวู
โอ้ no
จะมาไหล
เปิดให้กูด้วย
แป๊บนึงสิเพ
ใส่ของใส่หน้ากากดีกว่ามันมีซ้ำ โอ้
โอ้โหเร่งร้อนแรง
ร้อนแรงโอ้ โอ้หนูโอ้
ร้อนแรงดังไฟเออ
วิ่งโอ้
แล้วช่วยหน่อย
แป๊บดิโอ้เบลตรงนี้กูข้าขอโทษมึงอย่าเพิ่งเดี๋ยวว่าเรื่องขอจัดการพวกนี้ก่อน
เอาไอ้คิม
แป๊บกูขอ
มันจะหมดแล้ว
จัดการป้อมก่อน
มันจะหมดแล้ว
แพนด้า เฮ้ยตัวอะไรยังหมดไวไวจังวะบิว
ฮะ
หมดไวจังวะลาวงเอ๊ะ
เหลือ 200เหลือ200กว่า
โอ้โหนั่นมันจะหมดเหรอ โอเค
เออมันเสียเวลาไปนะ
มึงดูด้วยด้ากูมี skill heal หรือไม่กูเอนะไม่ใช่เศษฟิต เปิดแล้วอ้าว
ไหนวะ
อีช่วยด้วยอี โอ้
ยังไม่มีรอยเปิดอะไร
โห
ไม่มีประตูไม่เปิดว่ะ
เปิด โอ้มึงรู้ได้ไงประตูมึงไม่เปิด
ประตูกูไม่เปิด
ประตูกูเปิดแล้วเนี่ย
ก็กูเปิดให้มึงไง
ระหว่างเรามันเปิด มันจะมาตอนไหนวะ
ไอ้เข็ม
มึงอะไรล่ะกูเปิดประตูให้มึงเลยเนี่ย
ไหนวะ
อ๋อโทษทีกูลืมเปิดประตูอีกอันหนึ่งให้มึงโทษที
ไอ้สัส
โทษที
โคตรจังไร
กูเปิดประตูข้างในให้มึงเลยลืม
แล้วว่ากูไม่เปิดให้ ชัวร์มากมึงอะ
ข้าขอโทษท่าน
มันกูเปลืองไหมฮะ
ระหว่างรอไม่เปิดประตู เก็บแป๊บ
ไม่กูใช้มึงรอมั่ง
โอ้ เอารู้จะเคนใช้ได้แล้ววะ
เออด่านนี้มาเอาไลท์นั้นมั่ง
อ๋อไอ้นี่ ชิ้นส่วนเกาะกับไอ้นี่มอเตอร์คอมแบทไอ้นี่
ไอ้ light armor เออ
ไลเมอร์ชิ้นส่วนเกาะของไอ้นี่ เดี๋ยวเปิดประตูให้กูทอนหน่อยเถอะ
นะ แป๊บนึงเดี๋ยวมึงเข้าก่อนแมว
เฮ้ยดาวต่อไปมึงสู้คิงไคเซอร์นะ
เหรอ
เออ
เอาอะไรวะ
เอ้า เออแล้วเพราะอะไรวะกู งง
ปัญญาอ่อน
มา
1,000เหรอฮะ1,000เหรอไม่กู
เสร็จนี้นี่
ตบชุดมาหลายคนแล้ว
ด่าหัวหน้าหลุดด่าหัวหลุด
เอาด้านหลุดเหรอ
หรือเปล่าไม่หลุดหรอกถ้าหลุดอะมึงไปต่อไม่ได้เบี้ยวมึง ฮิวตัวหน่อยเออลืมไปตัวมึงไม่มีฮิวนี่หว่าเปิดประตูให้กูก่อนเลยมือตอนนี้เบี้ยว
ไม่ใช่สายแกะ
เลือด600เลือด600
เข้มเปิดประตูด้วย
กูเปิดแล้วมึงไม่ได้เปิดประตูอีกอันหนึ่งอ่ะ อย่าบอก
เขาเปิดเองแล้ว
ยังไม่ได้เปิดประตูอีกข้างไม่เปิดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่แง้มเลยประตูไม่แง้มอะไรเลย
อ้าวเหรอ
เออ มึงเอาวิ่งไปถึงมึงเอาวิ่งลงไปเรื่อยๆเลยปะเนี่ยเหมือนกูเมื่อกี้วิ่งลงมา
แล้วหิว เขาไปถึงไอ้ไลท์คิงไคเซอร์แล้ว
เฮ้อมึงนั่นไงกูว่ามึงลืมกดใช่ไหม
อ่า
เออโอ้ยตกใจพอกูเหรอ เรื่อยๆแล้วเรื่อยๆแล้ว
เร็วๆคิมมันเสียเวลา
ว้าวเราแป๊บมึงแค่การคิงไคเซอร์แล้วกูยัง
จัดการหมดแล้วอ่ะ
กูเริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มหัวร้อนแล้ว
จัดการหมดแล้ว
มึงก็จัดการแล้วเพราะมึงไม่เปิดประตูเมื่อกี้ กูหัวร้อนนั่น โคตรหัวร้อนเลยแม่งใช้ skill ใส่ซี
มันตีทะลุประตูได้ด้วยสุดยอด
เริ่มเก็บ skill ให้ครบ40
เร็วคิม
มา โอเคใจมากที่เปิดประตูให้ฮิวตัวเองแป๊บ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
เร็วโดนมันตีอยู่
เดี๋ยวเพิ่งมีคิงไคเซอร์แถบนี้เยอะเลย จากนั้นก็ ไม่รออะไรแม่งแล้วกูขึ้นของกูขึ้น แต่ลืมไปแม่งกูต้องไปตีตรงนู้นนี่หว่า
ไอ้สัตว์ฮิวเลือดไม่ได้ด้วย
ลืม อยู่ในสถานะฮิวไม่ได้รอเวล85ลูก skill heal จะทำงาน
ทำไมอ่ะ
skill มันจะมี skill heal ให้
อ๋อ
เฮ้ยต้องชนะ ไปถึงห้องแซมปูให้ได้
เราก็ต้องสลับปลอกแขน
บอกแขนตะวัน
No
เดี๋ยวช้าจังวะ
นะ ไม่ก็เพิ่งมา
กูเคลียร์หมดเลยเนี่ย ไป
แถมเลือดจะหมดด้วยก็เลยไปซ่อน
โชว์ตัวก่อน <laughs> คนเข้า กูไปแล้ว
นอนแป๊บ
บิว
Light armor light armor light armor light armor
สถานีต่อไป Light armor drop 2อันเก็บไปสี่2อันนะมึงไม่เก็บอีกอันน่ะ
โอ้โห เอาของ ทีมนี้เก็บหน่อยของเต็ม
กับกิว ไปต่อไป้เราจะมาสู้กับ
เย เอาอีกเอาอีกเอาอีก
มึงเอาอะไรล่ะไป
เอาอีก light armor
เดี๋ยวเร็ว อ่ะด่านต่อไปสู้กับแซมป้า
งั้นเขาลบแว่นกาซ่าออกนะ
ไปนะ
เขาลบแว่นกาซ่าออกนะ
แบงกาซ่า
แว่นกาซ่า
เราไปเถอะ กูไม่ได้ใช้แล้วล่ะตอนนี้
ทีมเอามา
ไป7-6ก่อน
โอ้เจนพวกนี้กู say goodbye เลยบ๊ายบาย
จะไหวป่าวะ2ตัว เดี๋ยว
ไหวอยู่แล้ว
ไหวเลยนะ
หน้า
นายู เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เพื่อนเชิญอัญเชิญกาลิน่าออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวมัดค่อยอัญเชิญหลังตอนนี้
ตอนหุ่นมา
อย่าเพิ่งหุ่นมายังไม่ต้องหุ่นมาก็อัญเชิญได้เลยเพราะหุ่นก็จะประจบพอดีอะ จากการป้อมให้เสร็จก่อนนะ ป้อมตัวทำ KO ชั้นดี ข้าคือดอลลาร์แซมป้า
โอเค
เจ้าเก่งมากที่ฝ่าเครื่องจักรของข้ามันถึงนี่จนที่นี่สิ่งที่ได้ทั้งหลายล้วนมีชีวิตอยู่บนความไม่
ได้ครับผมต้องการ light armor ครับ
เที่ยง แต่ตอนนี้ร่างกายข้าขึ้นเป็นเครื่องหุ่นกลเหล็กไหลแล้วจะคิดว่าเจ้าจะชนะข้าได้งั้นหรือ
ไม่สนครับแซมป้าขอ light armor ครับขอ light armor อย่างเดียว
<laughs> มึง
ไม่ต้องมาขำขอ light armor ครับ
ป้อม จากการป้อมเลยค่ะ แซมป้าอำเภออย่าเพิ่งสนโอ้ยถ้าเมื่อกี้นี่กูเป็นฝ่ายของข้ามนี่กูโดนมึงตีตายนะ โอ้โห เออเบี้ยวตอนเนี้ย
เฮ้ยทำไมหน้า
นายู
ทำไมหน้ายืด
เดี๋ยวว่าอันเชิญหมัดได้เลยตอนเนี้ย เฮ้ยลบอันเชิญหมัดได้เลยตอนเนี้ย
ทำไม
ก็ป้อมไปแล้ว มาอีกหนึ่งป้อมไม่เป็นไรไปหน้า
มา
ยู
ไปเลยหน้า มาก ขอบคุณมาก
ข้าเจอใจแต่เครื่องจักรเท่านั้น โจมตี มาแล้วสป้าวันนี้นายต้องตาย ไม่ตายวันนี้กูไม่กลับบ้าน
เขาว่าเขาตายก่อนวะคิม
เดี๋ยวมึงวิ่งไปหลบเลย
เพราะตาข้านเชิญไว้ยิงเขาด้วย
ยังไม่หมดแค่นี้หรอก เดี๋ยวพบกับสุดยอด creation ของข้า ออกมาเดวิดไคเซอร์ โอ้เดี๋ยว ข้าจะจับพวกเจ้าทุกตัวมาตัดหางทำแกลลอนบอทซะเลย
วัด ให้แกดอนบอด
คืออะไรวะไอ้บิวมึงหลบเลือดมึงอะ เลือดคุณก็ไม่มีนะคะคุณไม่ยังจะบุก ช่วยหน่อยช่วยตีหน่อยก็ดีนะคะเลือดไม่มี
สายแทงครับ
มึงแทงอะไรล่ะเลือดมึง เฮ้ยเบี้ยว
เฮ้ยมันเล็ง
เฮ้ยยังดีว่ะตัวที่มึงโดนตีน้อยอยู่ ความเบี้ยหัวเทนขยมตูดหมา
ตีทางไหนอะ
เดี๋ยวหลบเลยมึงอะ ไม่ได้มึงเอามัดออกก่อนก็ได้มั้งถ้าจะหิวเลือดอะเอามัดออกก่อนกูรอให้อยู่ เพื่อนนายจงหิวตัวเอง
แกว่าอะไรเนาะ
What a friend
แกว่าอะไรเนาะ มันรู้จักลิงล้อแรงซะแล้ว
แป๊บกูก็ร้อนแรงเหมือนมึง
ไม่รู้จักลิงล้อแรง
<laughs>
ซัมมอนโซ
ต้องให้ KO หนึ่งรอบก่อน แล้วเดี๋ยวป่าจะเปิด skill ulti เฮ้ยหลบไอ้บิวหลบมึงอะ
หลบทำไม
ตกใจ เฮ้ยก็เมื่อกี้มันจะยิงไคเซอร์บีมึงไม่หลบมึงก็ตายอยู่ดีบิว
เอา ไป
หลบ
ไม่ยิงอีก ลุงพี่ครับยิงทางไหน
โอ้
พี่ยิงทางไหน
ยิงสามทิศเลยมึง
เหรอ
เงอะ เดี๋ยวฝากกูโลกแทงข้าด้วยเดี๋ยวข้ามา ปาบปาบปาบ บิวมันตกมาหาข้าแล้ว
แป๊บ เอเลน่าจำศีลอยู่
เหมือนมึงลองมาจำสิ่งกับกู ปิ้ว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 
อ้าว
บิวสู้แทนกูไปดึง
ลาก่อนเพื่อน
กูละชาวสยา อีไม่ไหวแล้ว บินปุ้งโอ้โหไป122อยู่คนเดียว
มาไหนมานี่
วิ่ง
อุ้ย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 โอ้โห
ต่อไปก็คูทีเคน
เฮ้ยรอดไปได้ไงเนี่ย
ล็อก เบิงชู กูง่วง จะทำกู บิวมา
อย่าหันมาทางนี้ดิ
วี ติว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 สโดแดน อย่าเคโอก็พอตอนเนี้ย
คิดว่าข้าจะตายก่อนนะดิ
ตกใจด้วยเคโอ ลบไอ้บิว ตอนเนี้ยหลบอยู่ด้านหลังมาให้หมดเลยหลบอยู่ที่ด้านหลังมึงอะ
ไม่ใช่ไม่ฟื้นมาใช้บีมต่อ
โอเคหาไป
อาทิน่าอาทิน่า
ไม่ตายกาลิน่าไม่ตายหรอกแต่ดูเลือดกาลิน่ามึงด้วยโอ้โห
เนี่ยนะไม่ตาย
มันตีทีละ200ถ้ามึงไม่หลบมึงก็ตายแล้วบิว ช่วยกูด้วย
กูเหลือ 18 อย่าลากมาตรงนี้อย่าลากมาตรงนี้
ช่วยกูด้วย
ไปเดี๋ยวตีมัน
ช่วยกูด้วย มึงคิดพังกูเหรอแยกเงาผสานอิน ต้องชนะ
พระเอกต้องมาตอนจบเว้ย
เฮ้ยเอสชนะ
นี่พระเอกมาตอนจบ
เอ้ยนี่เกมยากกำลังง้าง เยอะ
งานกำลังง้างเลย ไปเอามือหน่อย
ไม่ดรอปด่านนี้มันดรอปแล้วเบอร์ตรงไหนมึง
ไปกันไปด่านนั้นต่อ
ถ้างั้นวันนี้ก็ เราทำภารกิจเสร็จแล้วเราก็คงจะต้องจากลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะฮะ
โอเค
คุณบิวครับขอบคุณที่มาอยู่กับ
ครับ
ผมนะครับ
ครับขี้เกียจครับ
ขอบคุณเพื่อนโอ้ จริงเหรอ ยังไร ถ้างั้นก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มารับชมคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ มันไหมมันไหม